สวัสดีครับ นี่ลองของหน่อยจากเชียงราย เฮ้ยเชียงรายหรือเชียงใหม่ไม่รู้ ขอดูหน้ากล่องหน่อยนะครับ เชียงรายแม่อ้อ ผ่านเชียงราย อำเภอพานเหรอ นี่ไหม ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ค่อยดู ทางโน้น ปิดแฟลชดีกว่ามั้งนี่ อ๋อมันเร่งไม่ได้ เร่งไม่ได้แยกไม่ได้เซ็นเซอร์ supply สิบสองช็อต ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ เคยส่งมาซ่อมแล้วครับ แต่ อ๋อใช่ใช่ใช่นึกได้แล้ว ช็อตที่เดิม ตรงนี้มีสั่งปลั๊กด้วย เดี๋ยวผมจะส่งปลั๊กให้ลูกค้าด้วยนะครับ จะทำการแก้ไข สักครู่หนึ่ง ครับผม แก้ไขไปนะครับ โคนหาย ก็ เดี๋ยวจะส่งปลั๊กเซ็นเซอร์วัดรอบให้ลูกค้าด้วย ที่มันช็อตก็เพราะช็อตวัดรอบไปเลยครับ โอเคครับเลยก็ฝาก ไว้แค่นี้สวัสดีครับ